สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ AJ EV AJ EV คือแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่รีแบรนด์มาจาก AJ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม คุณภาพระดับพระเอก และอันนี้ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า คันใหญ่ที่สุดของ AJ นะครับผม AJ NCV มอเตอร์ขับเคลื่อนกำลังไฟฟ้า 5,000 วัตต์นะครับผม เป็น mid drive มอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ตรงกลางนะครับผม รุ่นนี้แรงมาก ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียม 2 ลูก อยู่ในตัวรถเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ AJ EV Goddess นะครับผม มีด้วยกัน 4 สีนะครับผม สีน้ำเงินอยู่ด้านหลังเลย คลาสสิกน่าใช้มาก ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทันสมัยสุดนะครับผม รองรับแบตเตอรี่ได้ 2 ลูกนะครับผม 1 ลูกก็อยู่ที่ 69,990 บาท 2 ลูก 89,990 นะครับ แล้วก็น้องเล็ก AJ EV Taurus นะครับ ตัวนี้น่าใช้มาก สเปคตอบโจทย์ทุกการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ 1 ลูกวิ่งไกลสุดถึง 75 กิโลเมตรนะครับผมต่อการชาร์จ ใช้งานง่ายมาก ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับ สนใจแวะเข้ามาดูได้ที่ร้าน Silent Speed ในซอยเพชรเกษม 91 นะครับ หรือติดต่อมาที่เซลล์กล้วย 0806464740 นะครับผม เราเจอกันนะครับผม ขอบคุณครับ